สวัสดีครับผมต้นเพชรยนต์นะครับวันนี้อยู่กับผมที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 ศูนย์จำหน่ายรถยนต์คัดเกรด A ที่ดีที่สุดและใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับและก็รถเก๋งเข้าใหม่นะครับพร้อมใช้งานแล้วก็ปีใหม่ที่น่าใช้งานอีกหนึ่งคันสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถเก๋งปีใหม่ๆนะครับโมเดลใหม่ๆสภาพพร้อมใช้งานนะครับวันนี้มารีวิวให้ดูแล้วสำหรับเจ้า Toyota Altis 1.6G ปี 2017 นะครับคันนี้สวยงามมากๆเลย คันนี้โมเดลปี 2017 นะครับสีของเขาเป็นสีบรอนซ์เงินนะแล้วก็ Minor Change มาเรียบร้อยสำหรับรูปโฉม นะครับมาพร้อมชุดโคมไฟ Multi Reflector นะครับผมแล้วก็มาพร้อม ไฟที่เป็นตัวไฟ Daytime Running Light LED มาพร้อมชุดไฟตัดหมอกหรือไฟสปอตไลท์นะแล้วก็กระจังหน้านะฮะทำออกมาได้โฉบเฉี่ยวล้ำสมัยมากกว่าเดิมสำหรับโฉมนี้นะครับผม นี่นะครับทำให้รถดูหรูดูสปอร์ตนะครับได้เครื่องยนต์ 1.6G ตัวท็อปของ 1.6 เลยโมเดลปี 2017 นะครับรถพร้อมใช้งานอยู่ที่เพชรยนต์แล้วนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมแม็กแท้จากโรงงานนะครับเป็นแม็กเงานะครับปัดเงาสีเทา ทรงสปอร์ตดีไซน์สปอร์ตมากๆเลยแม็กขอบ 15 หน้ายางนะครับ คันนี้หน้ายาง 205/55 R15 เป็นแม็กโตโยต้าแท้เลยจากโรงงานนะครับคันนี้ นี่นะครับสวยงามมากๆเป็นยางดันลอปนะครับเป็นยางประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ตัวนี้กระจกพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง นะฮะรายละเอียดตัวถังรถบอดี้รถก็เดิมๆนะฮะมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็มีแถบคาดที่เป็นโครเมียมตรงกลางทำให้ดูสปอร์ตและดูสวยงามมากขึ้นนะครับ คันนี้มาพร้อมดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับดิสเบรก4ล้อเลยนะครับ มีระบบเบรก ABS ให้ด้วยคันนี้นะครับรายละเอียดด้านหลังนะครับก็โฉบเฉี่ยว มาพร้อมชุดไฟเบรกที่เป็น LED นะครับสวยงามพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะให้2จุดด้านหลังเพิ่มเติม นะความปลอดภัยในการขับขี่ได้อีกนะครับ โลโก้ต่างๆอยู่ครบเลย Corolla Altis 1.6G นะครับสวยงามมากๆสำหรับคันนี้นะครับ ปี 2017 สีบรอนซ์เงิน ดูแลรักษาง่ายนะครับสวยสปอร์ต แบบนี้นะครับอยู่ที่เพชรยนต์เรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้า Toyota Altis 1.6G โมเดลปี 2017 นะฮะรายละเอียดก็สวยเดิมทั้งคันเลยนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับในราคาพิเศษ 489,000 บาทเท่านั้น นะครับสำหรับคันนี้ชมรายละเอียดภายนอกไปแล้วเดี๋ยวเข้าไปชมด้านในกันบ้างนะครับตามมาเลยครับ ตัดเข้ามาชมรายละเอียดด้านในนะครับ ต้องบอกว่าด้านในก็สวยหรูนะได้อารมณ์ two-tone สปอร์ตมากๆสำหรับบอดี้และก็การออกแบบฟังก์ชันภายในนะครับ ตัวบอดี้ของเขาแผงประตูก็จะเป็นสีดำสลับด้วยสีครีมนะครับ ตัวนี้จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีครีมนะฮะแล้วก็พลาสติกขึ้นรูปสีดำแล้วก็บุนุ่มมาให้นะฮะมีแถบเงินคาดด้วยนะครับ ได้อารมณ์สปอร์ตตัวมือจับก้านจับก็ได้ความสปอร์ตมากกว่าเดิมนะครับ มีก้านจับตรงนี้เพิ่มเติมมาให้ นะกระจกขึ้นลงทั้ง 4 บาน เป็นไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับ นะฮะตัวเบาะนะครับภายในก็เป็นเบาะสีครีมนะฮะเป็นเบาะสีครีมเบาะหนังสีครีมทรงสปอร์ต นะครับเหมาะกับการขับขี่รองรับกับสรีระของเรานะครับผมแล้วก็ระบบต่างๆนะครับ ตัว Stop Start System นะครับเป็น Engine Start ระบบแอร์ ตัวช่องแอร์ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่ นะจะเป็นรูปคล้ายๆตัวเครื่องบินนะครับใบพัดเครื่องบิน นี่ครับสวยงาม เป็นกลมๆนะฮะแล้วก็พวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กคู่หน้า คันนี้มาพร้อมเกียร์ออโต้นะ6 speed แบบ CVT นะการสับเกียร์เปลี่ยนเกียร์ก็จะ smooth มากๆสำหรับตัว CVT นะฮะ นี่ครับ มาพร้อมตัวจอที่เป็นจอสัมผัสนะฮะเป็นระบบ ปุ่มฝังตรงนี้นะฮะเป็นสัมผัส นะฮะแต่ไม่ใช่ทัชสกรีนนะฮะตัวนี้ไม่มีจอแต่เป็นเครื่องเล่นชุดเครื่องเล่นที่เป็นปุ่มที่ฝังอยู่นะฮะก็มาพร้อม AUX USB ครบเลย นะฮะ Power Outlet ก็มีให้นะครับ ตัวระบบแอร์นะครับเป็น Air Bit นะฮะปรับอุณหภูมิความเย็นพัดลมแอร์ยังเป็น Air Bit อยู่นะครับยังไม่ใช่ออโต้ นะครับก็ดีไซน์ออกมาได้สวยนะครับคอนโซลด้านหน้าก็สวยงามล้ำสมัยนะ คันนี้นะครับราคาก็พิเศษกันไปนะครับ 489,000 บาทสำหรับเจ้า Corolla Altis 1.6G ปี 2017 นะสีบรอนซ์เงิน Minor Change คันนี้นะครับ คอนโซลตรงกลางนะครับที่พักแขนก็ นะครับเป็นสีครีมนะครับมีที่วางแก้วให้ นะครับ นี่ก็มีถาดด้านบนใส่เหรียญใส่อะไรต่างๆ แล้วก็สามารถเก็บของได้ลึกนะฮะ สวยงามน่าใช้งานนะครับคันนี้ น่าใช้งานน่าใช้งานนะครับน่าใช้งานสำหรับคันนี้ สำหรับรุ่นนี้รู้สึกจะมีแอร์แบ็กมาให้ทั้งหมด 7 จุดนะฮะคันนี้นะ ปีใหม่โมเดลใหม่นะฮะแอร์แบ็กทั้งหมด 7 จุด แล้วก็ด้านหลังนะครับคอนโซลด้านหลังห้องผู้โดยสาร ก็สวยงามนะ สะอาดมากนะครับ เป็นเบาะหนังสีครีมเช่นกัน นะตัว power outlet ด้านหลังก็มีให้ตัวชาร์จ นะครับผมตัวนี้เป็นที่ชาร์จนะฮะก็สามารถชาร์จแบตโทรศัพท์ได้เลย นะฮะเป็นคล้ายๆสาย USB ชาร์จได้เลย นี่ครับคอนโซลด้านหน้ามองมาจากด้านหลังก็จะเป็นนี้เลยนะครับสวยงาม นะครับผมว่าคันนี้สวยน่าใช้งานมากภายในใหม่สะอาด นะฮะคอนโซลก็ทำมาได้สวยเป็น two-tone สว่างดูรถสว่างขึ้นนะฮะแล้วก็ดูกว้าง นะเพราะเป็นในเรื่องของสี two-tone ด้วยนะครับ ตัวนี้ไฟส่งเก๋งก็ปกติเลยนะฮะ เปิดได้ปกติกระจก ที่บังแดดตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับที่บังแดดโอเค สวยงามน่าใช้นะครับตรงนี้จะมาระบบพร้อมระบบการลื่นไถลมาให้ด้วยนะครับตรงนี้ นะมีระบบการลื่นไถลมาให้นะครับผม Engine Start นะครับเป็น keyless นะฮะภายใน two-tone สวยงามนะครับ Airbag ก็รู้สึกจะมี7จุดถ้าจำไม่ผิดคันนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น Airbag 7 จุด นะครับก็ออปชันก็ค่อนข้างที่จะลงตัวสำหรับคันนี้น่าใช้งานในราคา 489,000 บาทเจ้า Toyota Altis นะครับปี 2017 สีบรอนซ์ สวยงามแบบนี้ก็เรียนเชิญนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ นะฮะโทรเข้ามาที่เบอร์ 095-056-6926 ต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการ นะครับวันนี้ก็มาดูส่วนของ ด้านหลังกันบ้างนะฮะที่เก็บสัมภาระด้านหลัง รายละเอียดคันนี้ก็รถเดิมๆนะเม็ดอาร์คมาร์คจุดเดิมๆหัวน็อตเดิมๆจากโรงงาน ถ้าใครกำลังมองหารถเก๋ง นะไซส์กลางๆนะครับ 1.6 นะตัวท็อปตัว G แบบนี้นะครับปีใหม่ๆนะฮะสภาพนางฟ้าแบบนี้ก็เรียนเชิญเลยนะฮะออปชั่นก็ค่อนข้างที่จะครบครันเลยทีเดียว นั้นในราคา 489,000 บาทเท่านั้น นะอุปกรณ์ต่างๆที่ติดมากับรถก็สวยงามครบเลยนะฮะยางอะไหล่ นะฮะแม่แรงถุงเครื่องมือ นะรอยซีลทางมะพร้าวจากโรงงานก็เดิมๆเลยนะฮะหรือว่ารอยซีล สีไข่ไก่นะฮะรอยซีลทางมะพร้าว ที่เรียกกันตามภาษาศัพท์นะฮะรอยซีลทางมะพร้าวเดิมๆจากโรงงาน นะครับรายละเอียดด้านหลังเดิมๆคันนี้ไม่มีชนท้ายแน่นอนนะเพราะไม่มีการเปลี่ยนฝากระโปรงมารถเดิมๆน็อตเดิมๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาลูกค้าไปดูความเดิมของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับตามมาเลยครับ มาชมรายละเอียดและความสวยงามของห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะครับต้องบอกเลยว่า เครื่องใหม่นะดูด้วยตาเปล่าตรงนี้นะเครื่องใหม่มากๆผมจะซูมให้ดูและปรับแสงให้ดูนะฮะดูเครื่องใหม่มากๆเครื่องแห้งสะอาดลูกค้าสังเกตเลยว่าตัวมาร์คสี มาร์คจุดโรงงานนะฮะเดิมๆจากโรงงานก็ยังอยู่เลย นะครับรายละเอียดชุดคานหน้านะฮะเดิมๆนี่นะครับชุดคานหน้าเดิมๆมันจะมีพวก serial number หรือว่าเม็ดอาร์คจากโรงงานเนี่ยอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับผม แบตเตอรี่นะฮะ แบตเตอรี่ก็เป็นแบตใหม่ใช้งานได้ยาวนะครับดูนะฮะ ระบบต่างๆนะครับ เครื่องแห้งสะอาดมากๆนะครับ เครื่องยนต์ใหม่กริบเลยนะครับคันนี้ นะฮะ เบ้าโช้คนะครับ เม็ดอาร์ค mark จุดเดิมๆจากโรงงานเลย นะครับผมคันนี้เครื่องยนต์ 1.6 นะครับ เครื่องยนต์ 1.6 Duo VVTi 125 แรงม้า นะครับ รายละเอียดครบครันแบบนี้นะฮะฝากระโปรงก็เดิมๆนี่ฮะสติกเกอร์คำเตือนต่างๆ อยู่ครบเลยนะครับ ซีล นะฮะ รอยซีลเดิมๆนะครับผมนี่ครับความสดความเดิมของคันนี้ดูนะฮะ ตัวก้านค้ำยันประตูยังกริบอยู่เลย ใหม่มากๆ แล้วก็ตัว นะครับ หม้อพักต่างๆนะฮะขาวมากนะครับนี่ครับ mark สีโรงงานอยู่ทุกจุดเลยนะครับลูกค้า รถปีใหม่นะครับ สภาพเดิมๆใช้งานน้อยคันนี้นะ Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2017 นะครับคันนี้ได้ตัวท็อป 1.6 นะครับ ใครสนใจคันนี้ในราคา 489,000 บาท นะครับ ติดต่อมาที่เบอร์ 0950566926 คันนี้ยังว่างยังโสดอยู่นะครับ รีบโทรเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของกันด่วนรถสวยมากๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้แล้วคุณจะไม่พลาดการอัปเดตและรีวิวรถใหม่ๆ เข้าใหม่สวยๆนะจากทางผมต้นเพชรยนต์นะและทีมงานเพชรยนต์สำหรับวันนี้ขอฝากคันนี้ไว้ด้วยจองก่อนมีสิทธิ์ก่อน โทรเข้ามาที่เบอร์ 0950566926 ต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาตลอดสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ